สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งของผมนะครับ คือสลัดไข่นะฮะ ก่อนหน้านั้นผมได้ทำพุทราเชื่อมออกขายไปแล้วนะครับ สลัดไข่1กล่องก็จะมีไข่ผักต่างๆ น้ำสลัดและก็ธัญพืชนะฮะ สำหรับคุณประโยชน์ของส่วนประกอบแต่ละชนิด ส่วนใหญ่ก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ฟังอีกทีคร่าวๆนะครับ ในส่วนของไข่เป็นแหล่งโปรตีนที่สมบูรณ์มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ส่วนผักต่างๆเป็นแหล่งรวมของวิตามิน A เบต้าแคโรทีน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระบำรุงสายตา เซลลูโลสช่วยการขับถ่าย แคลเซียมฟอสฟอรัสช่วยบำรุงกระดูกและฟัน วิตามินซีช่วยให้ผิวเต่งตึงแผลหายเร็ว ไดอะซีน ช่วยระบบย่อย วิตามิน บี1 บี2 ช่วยบำรุงสมองนะฮะ ส่วนสุดท้ายคือธัญพืชเป็นแหล่งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แมกนีเซียม แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน บี1 บี2 เส้นใยอาหาร ถ้าเรารู้คุณประโยชน์เหล่านี้แล้ว 1 มื้อของเราในแต่ละวันควรเป็นสลัดสักมื้อหนึ่งจะดีไหมครับ ฝากกด Subscribe หรือกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ